ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็อยู่กับการทำงานของโคกหนองนา 3 ไร่นะครับ ของอำเภอลำดวน ใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ครับ สภาพหน้างาน ฝนฟ้าอากาศไม่ตกนะครับ นี่ก็เริ่มไปได้นิดนึงแล้วครับบ่อที่สอง ตอนนี้ก็ โอลิงเจ้าส้มลายนะครับ ระเบิดอีกแล้ว เมื่อวานไปซื้อแล้วครับ มันเป็นโอลิงแบบผอมนะครับ แต่ผมเอาแบบอ้วนมาแล้วมันเลยวงกลมอ่ะ มันก็เลยใส่ไม่ได้ ผมก็อัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แตกเหมือนเดิม สายตัวนั้นครับ ตัวยืดครับ ตัวยืดบูมสองสายจะเป็นสายฝั่งโน้นครับ สายใหญ่ ถอดรอแล้วครับ ผมให้โอลิงเถ้าแก่ไปซื้อแล้ว นี่ก็นั่งรอนะครับ อยู่คนเดียว เฟี้ยวเลย น่าจะทำทางตรงนี้ให้รถดำวิ่งกันนะครับ วิ่งออกเส้นนี้แหละ รอดูว่า มีลั่นครับงานนี้มีลั่น ถ้าไม่ลั่นก็เล่นนะครับ <laughs> เอายังไง
อะไรฮะทำไมไม่ลงงานไปฮะอยู่ทำไมฮะ
ดูครับ ฉีกกระจายหมดโอลิงตัวนี้
เล่นด้วยก็ไม่เล่น
อะไร กินข้าวยัง ได้อะไรกิน
น้ำพริกแล้วก็ผักลวกอะไร
แซ่บบ่
ก็อยู่นั่นแหละ
ผู้ใดทำ
ใครเนาะ
แมว
พี่พูดเองนะ ทำไมไม่ทำงานไปฮะอยู่ทำไม
คุณลุงตู่มาด่าแล้วครับ งานตอนนี้ก็ได้กี่วันแล้วนะ ฮะ
จะห้า
5 วันแล้วนะ 5 วันแล้วยังไม่ไปไหนเลย <laughs> ดูครับ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ช่างเขาบอกว่าคลองไส้ไก่ประมาณ300เมตร 300 เมตร ผมว่าได้แล้วนะครับ จากโน่นมานี่ก็100เมตร จากนี่ไปโน่นก็100เมตร อ้อมมานี่ก็100เมตร ก็300เมตรพอดี ตอนนี้ก็จะเป็นสระ2ลูกนะครับ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้
นี่กับฝั่งนี้
นี่ก็ ฝั่งโน้นก็ ถอยดินออกไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้รถ ผมจะเปิด จากตรงนี้ไปเลย ให้รถลงไปข้างล่างเลยครับ ถ้าไม่เปิดไม่ได้
วัดใหม่ไหม กี่นิ้ว
วัดทำไม
วัดใหม่
อยู่ที่ทำงานจะไปวัดทำไม
เดี๋ยวไม่ถึง
บอกว่าอยู่ที่ทำงานจะไปวัดทำไม
ใครไปทำท่อประปา
ไหน เราอยากมีเรื่องครับ เดินมาหาเรื่องอย่างเงี้ย
อยู่ว่างๆ
เพื่อนเขาเยอะด้วย เพื่อนเขาตั้ง40คนครับ
พี่หิว
หิวไหม หิวทามานี่มาเอา มาเอาอะ ซักเสื้อผ้าอย่าง
ก็ไม่มีแฟบหรอก
นู้แฟบอยู่ตรงหน้ารถ ไอ้นั่นแหละคอยต้มอ่ะ
ขโมยเลย
ซักเลย
โอ้พี่รู้มันจะแห้งเลย
ซักเลยเดี๋ยวไม่มีใส่พี่หมด
เอาน้ำจากไหนผมก็ต้องไปตักใส่ที่เขา
เนี่ยซักตุบสระเนี่ยใสกิ้งเลย นี่ก็น้ำอยู่ตรงนั้นเลยน้ำใสไม่เห็นบ่
ซักไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยซักก็ได้
กำลังตากเลยโอ้
วันนี้จะใช้ให้เราซักเสื้อผ้าให้ครับจ้างเขาครับ ครึ่งขวดเล็กครับ
ตัวเล็กเจ้า ตัวเล็กตัวกลางครึ่งตัวเล็ก
นี่ก็นั่งรอ เสียตินนะครับ
ลวกจิ้ม
เออเอาไปลวกอ่ะ อันนั้นระเดงไม่ใช่ป่ะ เอาอันอ่อนๆไปผ่าฝานแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอ่ะอร่อยนะ ทำน้ำพริกแบบแจ๋วๆนะ
อะไร
เนี่ยอร่อยนะ
มันอ่อนเลย
นี่ไม่อ่อนเท่าไรแล้ว นี่ไม่อ่อนเท่าไร อันนั้นแหละมันอ่อน เขาเรียกว่า ระเดง
ขาอ่อน
ข้าอ่อน
พี่ขาพี่ขา พี่ขาพี่ข
ฮะ ไปไหนนะ แล้วย้อนนี่จะได้ คลิปเมื่อตอนเช้าผมทำแล้วนะครับ ทำไปรอบหนึ่งแล้ว มันติดลิขสิทธิ์ ผมก็เลยลบทิ้งเลย <laughs> เสียดายคลิปครับ ก็รีบทำคลิปใหม่ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ คลิปสายระเบิดนี่แหละ ก็สายแตก ไปไหนนะ ไปไหน โอ้ สุนทรีเนาะ <laughs> อย่าฟัง ติดลิขสิทธิ์เลย เดินไปดูเขาทำอะไรกัน โอ้ย รอเถ้าแก่ นี่ก็จะเร่งให้เสร็จนะครับ ยังไงก็ต้องเอาให้เสร็จไวๆ เถ้าแก่มีงานต่อแล้วครับ ถอดธงคุยกับผู้สาวครับ
เออ มีเหตุผล สั่นก็ไปสั่น โอเค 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 แจ๋ว คือ อยากได้หกล้อสัก 10 คัน อยากได้บ้านสัก 100 หลัง
โอ้ จะเอามาสร้างตึกว่ะธง ใจละเมอคิดถึงแต่เธอ ถ่ายคลิปอะไร คลิปเมื่อเช้าติดลิขสิทธิ์หนู ลบจออะไร
ไอ้ตรงเลยมึงคุย ใครคลิปมาดูหน้าดูตาเขาเปิดเพลงเนี่ย อะไร
เขาคุยมา ธงจีบสาวครับนี่ โอ้ย จีบแฟน
ดูตากล้องครับพี่น้อง มันจอจอเลย ตายเหอะสาระ
เอาคุยดิ เร็ว <laughs>
พี่ชูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทงคุยจีบกันยังไงเหรอ <laughs> พี่อยากรู้ โน้รออะไรมา
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ขอสี่ได้
เอาใส่ถังเราไหม เอาสักก้อนหนึ่ง
ไม่ตัก
ก้อนหนึ่งเคยมีบ่ก้อนหนึ่ง
ของเราเถ้าแก่ซื้อมามั้ง
นี่ก็บอก ไอ้ลาวติดลิขสิทธิ์
ฮะ
ติดลิขสิทธิ์
เออ ลงไม่ได้
เอ้ย เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว แต่ผมเปิดฟังนี่เฉยๆ แต่เมื่อกี้มันลงไม่ได้
นี่ก็รอเถ้าแก่นะครับ ว่าน้อง เขาไม่ให้เนาะ
ให้ไหม
ไม่ให้ เขาไม่ให้
นั่นน่ะ
ไปเลยอ่ะ
เอาตังค์มาได้ให้
รักเธอเสมอ ฉันไม่หยุดอยู่ที่เธอ เฮ้ย รักเธอเสมอ ฉันจะหยุดอยู่ที่เธอ
เฮ้ย ถูกแล้วนะ
ครับ พี่น้อง ทีมนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ
น่าจะ
นั่งรอเถ้าแก่ก่อน
น่าจะ